เหตุนี้มันเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการพูดจากันสนั่นเมืองเลยนะครับกรณีที่ไปพบชายหญิงคู่หนึ่ง
ครับ อืม
มาทราบตอนหลังว่าเป็นคนไร้บ้านนะครับแต่ว่าไปมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ที่บริเวณม้านั่ง ม้านั่งที่อยู่ในคือก็เรียกว่าอาจจะเป็นม้านั่งในที่สาธารณะ
คือกลางแจ้งเลยแหละ
กลางแจ้ง
คือไม่ได้หลบมุมอะไรเลย
ใช่ใช่จะก็ใส่กันอย่างนั้นแหละนะฮะทีนี้เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวคนสองคนถึงมามีเพศสัมพันธ์กันบริเวณ
อ่า
ที่มันไม่ใช่ที่ลับในแบบนี้
ครับ
นะครับสุดท้ายเขาไปจับได้นะเอานะดูก่อนนะคือคือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นบันทึกภาพชายผมยาวประบ่าเนี่ยสวมเสื้อสีดำกางเกงขาสามส่วนเดินไปจากฝั่งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางแยกของทางรถไฟเนี่ยไปตัดกับถนนเหล่านาดี และก็มีการไปพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ฝั่งติดกับกำแพงโรงเรียนโดยฝ่ายหญิงก็ได้เดินข้ามถนนมากระทั่งชาวบ้านเนี่ยผ่านมาเห็นเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะฮะประธานโทษเถอะมันก็ต้องเนี่ยบังบังเซ็นเซอร์ไว้เนื่องจากว่าทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กัน นะฮะมองจากฝั่งนี้ก็เห็นมองจากฝั่งไหนก็เห็นว่าอย่างนั้นนะแม้ว่าจะมีรถเก๋งสีดำในจอดบังไว้ก็ตาม ทีนี้พอเสร็จปั๊บเนี่ยฝ่ายหญิงได้เดินออกไปที่หน้าอาคารพาณิชย์และก็ไปใส่กางเกงก่อนที่จะเดินไปทางสถานีรถไฟขอนแก่น ทีนี้เจ้าของอาคารพาณิชย์ก็หมุนกล้องมาดูที่บริเวณข้างรถเนี่ยก็พบฝ่ายชายกำลังนำเสื้อผ้ากางเกงมาสวมใส่ตามเดินตามผู้หญิงไปเออนี่ก็แสดงว่าจบแล้วเสร็จแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเกือบสามทุ่มวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาทีนี้หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปปั๊บเนี่ยโอ้โหชาวบ้านชาวช่องนะฮะพูดกันปากมันทีเดียวเชียวล่าสุดนี่นะครับทางตำรวจนะฮะพันตำรวจเอกยศวัฒน์ แก้วสืบทันกิจทันนิตนะฮะผู้กำกับโรงพักเมืองขอนแก่น ก็สามารถไปตามตัวผู้ก่อเหตุฝ่ายชายเอาไว้ได้ ทราบชื่อคือนายชุมพลนายจุมพลนะฮะประธานโทษอายุห้าสิบปี ไปจับตัวได้ที่บริเวณตลาดของขอนแก่นนั่นแหละก็พาตัวมาโรงพักซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าในวันเกิดเหตุ ได้ไปรับจ้างขนของได้เงินค่าจ้างมาสองร้อย และก็เดินไปตามถนนที่บริเวณที่ปรากฏในคลิปเนี่ยไปเจอผู้หญิงสาวคนหนึ่งก็คือสาวไร้บ้านเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เลยตะโกนถามว่าจับไหม จับไหมเนี่ย
จ้าบไหมคืออะไร
เขาเขารู้กันเลย
จ้าบไหมคือ
เป็นภาษาภาษาของคนไร้บ้านเขารู้กันเลย
รู้ว่า
จับก็คือมาบวกกันไหม
มาบวกกันคือมีเพศสัมพันธ์กัน
โอ้โหเนี่ย
มาตีกองยาวกันป้าเท่งป้า
มามีเพศสัมพันธ์กันไหม
มีไหม อ๋อถามว่าจ้าบไหมนี่คือ
อ่ารู้กันเลย
เออคือมันมีเพศสัมพันธ์มันไม่จ้าบมันจ้าบอย่างเดียวป่ะมีจวบด้วยป่ะ
ใช่ เออเนี่ยก็อาจจะมีคือคนคนไร้บ้านเนี่ยจะรู้ความหมายกันแปลว่าถ้าถูกถามว่าจับไหมเนี่ยถ้าพยักหน้าปั๊บเนี่ยก็มาเลย
จวบจ้าบจวบอะไรเงี้ย อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบรับฮะพอตอบรับปั๊บเนี่ยก็สั่นสันทีเลยจ่ายไปสองร้อยเนี่ยเลือกใช้เก้าอี้ที่วางไว้ที่ลานจอดรถเนี่ยนะฮะเมื่อเสร็จกิจปั๊บต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปนี่นะครับซึ่งนายจุมพลเนี่ยบอกว่าในใจเนี่ยนะผมเนี่ยไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ตามที่สาธารณะหรอก เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เคยไปขอเช่าห้องพักหรือโรงแรมม่านรูดเนี่ยแต่ว่าถูกเจ้าของโรงแรมพนักงานเนี่ยปฏิเสธเนื่องจากเห็นผมเนี่ยเป็นคนไร้บ้านเป็นคนเร่ร่อนแบบนี้
ครับ
นะฮะทำให้ใช้เนี่ยพื้นที่สาธารณะมันมีความจำเป็นเออเนี่ยผมก็ต้องไปใช้พื้นที่นะฮะมันพอที่จะหาได้ว่าอย่างนั้นก็คือที่สาธารณะ ทีนี้ในตอนห้าทุ่มของเมื่อวานเนี่ยตำรวจก็ไปติดตามฝ่ายหญิงมาได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ ก็เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบปีซึ่งเธอก็พักอยู่ที่ชุมชนหนองวัดสองนั่นแหละในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะทีนี้ก็เอาพาตัวไปชี้ยังจุดเกิดเหตุเออนี่เธอก็บอกว่ายอมรับว่าเนี่ยมันจุดนี้แหละพี่ว่าอย่างนั้นเนี่ยตรงนี้อ่ามันอาจจะมืดๆหน่อยมีรถบังหน่อย นะฮะทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกตำรวจเนี่ยนะฮะดำเนินคดีนะในการกระทำอันควรขายหน้าต่อฐานกำนัน เปลือยกายหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นถูกปรับไม่เกิน ห้าพัน นี่นะฮะถูกปรับไม่เกิน ห้าพัน
อืม
ส่วนตำรวจจะปรับแค่ไหนอย่างไรก็อ้าวเป็นขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
มีเรื่องคนเกาหลีเอาเงินเขวี้ยงใส่หน้าพ่อค้าคนไทย คนไทยเนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์แปลกคุณผู้ชมก็จะไปโชว์ตามงานที่เขาจัดปรากฏเกาหลีเพิ่งมาไทยรอบแรกแล้วชอบไงไม่รู้ฮะ ก็อยากจะถ่ายรูปฝั่งนี้เขาไม่ให้ถ่ายก็จะถ่ายอยู่นั่นแหละ โมโห คนเกาหลีเนี่ยโมโหเอาเงินเขวี้ยงใส่คนไทยรอบนี้โดนเตะเตะเสยหน้า ฟันหักไปสามซี่คุณผู้ชม เรื่องจากที่พัทยาครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.เมืองพัทยานะครับนายมินซูพักอายุสามสิบแปดปีคนเกาหลีพร้อมกับพี่ชายและก็แฟนเดินทางมาร้องทุกข์หลังจากถูกเจ้าของร้านโชว์สัตว์แปลก เตะเสยหน้า ฟันเขาหักสามซี่ยังมีอีกสองซี่ที่ยังโยกอยู่ จะหลุดไม่หลุดมาลอมมาล่อครับ เรื่องเกิดที่ตลาดดันเวริมถนนพัทยาสายสองที่บางละมุงชลบุรี คุณเมย์แฟนของคนเจ็บ เล่าให้ฟังว่านายมินซูคนเกาหลีเขาเพิ่งมาเที่ยวพัทยาครั้งแรก มาได้เจ็ดวันก็ไปเดินเที่ยวมุมนู้นมุมนี้ จนวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมาเดินที่ตลาด สังเกตเห็นว่ามันมีการโชว์สัตว์แปลกอยู่มุมนู้นจะพวกเอางูเหลือมมาพันคอเอานกฮูกมาเกาะตรงกิ่งไม้นะนกฮูกไซบีเรียนก็มีสัตว์เหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นในธรรมชาติของประเทศไทยได้เป็นสัตว์ที่นำเข้ามาบ้างบ้างก็เป็นสัตว์ที่ไปซื้อมาตามสวนจตุจักรตามอินเทอร์เน็ตก็มีขายปรากฏว่าคนเกาหลีคนนี้พอมาเห็นสัตว์แปลกเหล่านี้ก็เกิดความสนใจเดินเข้าไปชม จังหวะที่ชมเนี่ยยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมากะจะถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกเจ้าของสัตว์แปลกก็เลยเดินมาหาเกาหลีมาหานายมินซูบอกว่าห้ามถ่ายถ่ายไม่ได้ ปรากฏจังหวะนั้นคนเกาหลีก็ไม่ยอมคุณผู้ชมเถียงกันไปเถียงกันมามินซูเองหยิบเงินแบงค์ร้อยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปาใส่หน้าเจ้าของสัตว์แปลกปรากฏพี่คนนี้คือแกก็ไม่พอใจมันเหมือนมันหยามศักดิ์ศรีกันเป็นต่างชาติคิดว่าคนไทยซื้อได้ไง เคลี้ยงเงิน ทิ้งลงพื้น คนไทยเคลี้ยงเงินทิ้งลงพื้นเหมือนปานประหนึ่งว่าเงินคุณไม่มีค่าผมหรอก จังหวะที่เกาหลีเจ้าของเงินครับกำลังจะก้มไปหยิบเงินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแหละครับจังหวะดีครับคนไทยเตะเสยขึ้นมาดูดิฟันหน้าไม่อยู่แล้วครับ ล่วงไป พร้อมๆกับ คาเท้าเลยต้องบอกว่าคาเท้าคนไทยคุณผู้ชม และกำลังจะเตะเสยขึ้นมาอีกนะครับ
ใจว่าเอาเงินมาให้
เนี่ยครับ ใส่เข้าหน้าเนี่ยสองครั้งจนหงายท้องกระเด็นเลือดเต็มปากฟันหน้าหักร่วงแล้วก็โยกไปสองซี่เจ้าของสัตว์แปลกอีกคนหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนคนเตะ เขามาบอกครับ คือเหตุผล
เท่าไหร่พี่เขาโยน
เดียวเลยคือไม่พอใจทำไมต้องเอาเงินเคลี้ยงใส่หน้ากันมันเหมือนว่าถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีคนไทยโมโหลงมือก่อเหตุไม่ได้คำนึงเลยว่ามันจะกระทบการท่องเที่ยว คนเขาจะออกข่าวไปที่บ้านเขาเกาหลีเนี่ยจะมองภาพประเทศไทยเป็นยังไงฟังเสียงหน่อยครับบรรยากาศตอนคุยกัน
หน้าเขามามันไม่ได้เหมือนขอโทษไงมันมาเหมือนโมโหแล้วเหมือนเอา
แค่นั้นเหรอ
เข้าใจ
อ่ะไม่ทางนู้นเขาพูดเราเรานักข่าวก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายเข้าใจไหมล่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ มันทำให้ feel ขาดเฉย
แล้วทาง ทางนี้ก็จะให้เงินเขาหรือไง ทางนู้นก็จะเหมือนว่าโยนเงินให้เขาเนี่ยฟังพี่เขาเล่าอ่ะ
ไม่ไม่ มันมันเป็นช็อตมันเป็นประมาณว่า เขาเข้าใจว่าเอาเงินมาให้เขาบอกว่ามาให้เพื่อขอโทษแต่ช็อตนั้นอ่ะมันมันมันอธิบายให้เขาฟังด้วยนะหน้าเขามามันไม่ได้เหมือนขอโทษไงมันมาเหมือนโมโหแล้วเหมือนเอา หนูเข้าใจเขาว่าโยนเงินให้ปะ
เท่าไหร่พี่เขาโยนให้พี่เท่าไหร่
ร้อยเดียวซึ่งซึ่งเข้าใจมัน พวกผมไม่ไม่ได้บอกผมพวกผมถูกนะพวกผมผิดผมยอมรับผมผิดแต่ว่าการที่โยนเงินให้พวกผมอ่ะ ใจว่าเอาเงินมาให้เขาบอกว่ามาให้เพื่อขอโทษ
มันเหมือนว่าคนไทยนะไม่มีศักดิ์ศรีซะเลยอยู่ๆเนี่ยคือถ้าเกิดภาษาพูดก็บอกอะไรเอาเงินฟาดหน้าใช่ไหม ลักษณะก็คือเอาเงินแบงค์ร้อยเนี่ยมาโยนใส่มาโยนใส่แบบนี้ขณะที่อยู่ที่โรงพักอามินซูเขาก็พยายามจะโชว์ฟันเขานะครับคุณผู้ชมครับ คือมันหลุดไปบางส่วนแล้วแหละสามซี่เนี่ยไม่อยู่ในปากแล้วนะอีกสองซี่ก็โยกก็พยายามจะทำทำทำไอ้ซี่ที่โยกโยกเนี่ยมันนี่นี่นี่พยายามจะทำว่าไอ้ที่มันติดอยู่โยกโยกเนี่ยมันก็พร้อมจะหลุดตลอดเวลาเห็นไหมเนี่ยนี่ริมฝีปากเนี่ยแหกบวม เพราะเนื่องจากว่าโดนเท้าคนไทยเข้าไป ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแบบนี้แน่นอนเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่รู้ว่ามันจะกระทบอะไรไปยังไงภาพลักษณ์ส่วนหนึ่งมันมันหนีไม่ได้จริงๆครับมันหนีไม่ได้จริงๆว่ามีเรื่องแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันกระทบภาพลักษณ์ประเทศแน่
ก่อนที่จะไปอีกข่าวหนึ่งตอนนี้ต้องสวัสดีนะครับล่ามภาษามือของเราก่อนนะครับคุณดารินสารพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดารินครับ
ไปต่อที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับใครไม่ทราบเนี่ยใจร้ายใจร้ายเหลือเกินนะครับเอาเด็กทารกที่มีชีวิตอยู่
อืม ครับ
เพิ่งคลอดใหม่แรกคลอดเนี่ยไปทิ้ง
อืม
เอาไปทิ้งฮะร้องอูแวอูแวอยู่นะฮะโชคดีที่เขาไปเจอนะฮะนี่เขากำลังตามอยู่ว่าใครเนี่ยใจร้ายจังว่าอย่างนั้นนี่เมื่อวานนี้ตอนทุ่มหนึ่งฮะทุ่มเศษๆเนี่ยตำรวจโรงพักคลองหลวงได้รับแจ้งบอกว่ามีคนไปพบเนี่ยทาเร็กอ่าไม่ใช่ทาเร็กทารกแรกเกิด
อืม ทา ทารกตัวเล็กๆโอ้แต่เอามาทิ้งนี่โหดเหี้ยมมากนะ
ทารกตัวเล็กๆแรกเกิด เอาไปทิ้งไว้บริเวณริมรั้วหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ครับ
ในซอยเทพกุญชรยี่สิบเก้าหมู่ที่สองตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานีครับท่านผู้ชมฮะ นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะเป็นบริเวณข้างๆถังขยะเป็นทารกเพศหญิงนะครับเนี่ยสมบูรณ์เลยหน้าตาเนี่ยน่าเกลียดน่าชังมากว่าอย่างนั้นเถอะร่างกายนี่แข็งแรงข้างถังขยะมีถุงสีดำนี่วางอยู่และก็ภายในเนี่ยมีผ้าขนหนูสีขาวและก็ซองยาชนิดหนึ่งเนี่ยตกอยู่ก็เลยเก็บไว้ตรวจสอบก่อนหน่วยกู้ชีพนะครับก็ไปนำตัวเด็กเนี่ยฮะซึ่งก็บอกว่ามีการตัดรกแล้วนะและก็ใช้เส้นด้ายเนี่ยพันไว้นะครับพี่ๆหน่วยกู้ภัยก็ทำความสะอาดตัวของทารกเบื้องต้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลฮะ นายสอนสัญชาติเมียนมาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเลิกงานนี่กำลังเดินกลับห้องห้องพักห้องพักมีน้องที่ทำงานโทรมาบอกว่าไปพบเด็กทารกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับถูกทิ้งไว้อยู่ที่ข้างกำแพงเนี่ยรีบวิ่งมาดู
อืม
ก็เห็นทารกเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าขนหนูแล้วก็
อืม
ห่อด้วยถุงขยะสีดำอีกชั้นหนึ่งวางไว้ข้างถังขยะมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาตกใจเลยนะฮะผิวน้องนี่แห้งหมดแล้วน่าจะถูกนำมาทิ้งไว้นานแล้วก็เลยเรียกคนเนี่ยมาช่วยคิดว่าน่าจะเป็นแม่ที่ไม่พร้อมจะมีลูกเนี่ยแม่เนี่ยไม่พร้อมจะมีลูกพอตั้งท้องปั๊บเนี่ยคลอดมาปั๊บเนี่ยนะฮะก็เอาลูกเนี่ยมาทิ้งไว้อย่างนั้น ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองท่าโขลงของปทุมธานีก็บอกว่าได้ออกตรวจออกตรวจไปปั๊บก็มีชาวบ้านรับแจ้งนะมาแจ้งบอกว่ามีการเอาเด็กทารกเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปทิ้งนะครับก็เลยไปตรวจสอบนะให้ความช่วยเหลือนะเบื้องต้นเอาเขาก็จะตรวจสอบตามขั้นตอนกฎหมายว่ามีใครเคยมีท้องในก่อนหน้านี้อยู่บริเวณนี้คนงานหญิงอะไรต่างๆที่ว่านี้เพื่อจะตามหาผู้หญิงที่เอาเด็กเนี่ยมาทิ้งอาจจะเป็นแม่หรือใครก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน